สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งบักฮุ่งใหญ่อีกต้นหนึ่งนะครับ กับเสาวรสนะพี่น้องนี่ พอดีไอ้ผมดึงเครือนี่ออกนะครับ ก็เลยใบเครือตรงนี้มันอยากยุบๆจักหน่อยนี่พี่น้อง เพราะว่าดึงออกทำความสะอาดเพื่อจะถ่ายคลิปให้พี่น้องนั่นแหละออกมาดึงเมื่อเช้านะพี่น้อง ก็เลยนี่ละจะมาพาพี่น้องเบิ่งก่อนครับอันดับแรกเห็นบ่ครับ บักฮุ่งครับ อันนี้โคตรใหญ่เลย ผมบอกพี่น้องไว้เลยว่า <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย หน่วยนี่นะเพราะว่ามี4 โลเลยพี่น้องเนี่ย แต่ละหน่วยเดี๋ยวผมถอยพี่น้องเบิ่งบ่รู้จะถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งยังไงเนาะครับ เห็นบ่ครับ แต่ละหน่วยนี่เกิน3 กิโลครับ เกิน3 กิโลเห็นบ่ มันอยู่ใต้ร่มมันนี่มันก็จะมีคือจังเพียเกาะครับนี่แต่ว่าก็บ่มีหยังนี่เนี่ยครับ เวลาเขาอันเก็บไปเขาก็ทำความสะอาดเนี่ยถ้าผิวข้างนอกมันจะเกลี้ยงเนาะครับ พี่น้องนี่เห็นบ่ หวานครับ บักฮุ่งอันนี้หวาน ที่แรกมันเป็นฮอลแลนด์แล้วบัดที่นี่มันกลายพันธุ์พี่น้องตำกระแซบแต่ว่าไอ้เนื้อมันเวลาเขาไว้สุกนี่หวานคักพี่น้องเห็นบ่ นี่ก็งามพี่น้องนี่ หน่วยนี่มี4 โลพี่น้อง หน่วยนี่ก็ ประมาณกันล่ะพี่น้องนี่ประมาณกันนี่รุ่นๆเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง มีแต่รุ่นๆเนี่ย4 โลทั้งนั้น ต้นมันก็สิล่มแล้วพี่น้อง ช่วงนี้โอ้ยบักฮุ่งต้นเก่าๆเนี่ยพี่น้องมันจะล่มหมดเนี่ย เห็นไหมหมดเลยเห็นบ่ใกล้จะล่มแล้วเนี่ย กะไทยให้เบิ่งแล้วก็ทยอยเก็บไปขายแหละพี่น้องเพราะว่าเอาไว้มันก็ เห็นบ่ต้นมันบ่อยู่แล้วเพราะว่ามัน หน้าฝนนะครับ อันนี้ก็ใส่ตัวนี้ดันดันไว้พี่น้อง ใส่ดันไว้ หน้าฝนมันก็จะเป็นจังซี่แหละปัญหามัน เห็นบ่เดี๋ยวก็จะเลาะมาเบิ่งทั้งเสาวรสพี่น้องก็อยู่น้ำกัดนี่แหละ เสาวรสเนี่ยก็หลายพี่น้องเอ้ย ล้นถิ่มกองเอเลี่อยู่กับบ่มีเวลาที่จะมาเก็บกินนะพี่น้องนี่ มาก็ยังหลายพี่น้อง ซุ่มเห็นบ่ซุ่มที่ผมมัน เก็บออกมาไว้นี่ก็มีพี่น้องเห็นบ่เนี่ย เวลาสุกแล้วพี่น้องมันจะออกเป็น อยากม่วงกับบ่ม่วงอยากสีชมพูจังซี่แหละพี่น้อง ความจริงพันธุ์มันที่เอามาที่แรกมันเป็นสีม่วงพี่น้อง แต่ว่า มันก็ไกล <laughs> มันก็เลยบ่ม่วงมาได้พี่น้องเห็นบ่เนี่ย ซุ่มที่มันสุกมันหล่นนะพี่น้องจะออกเป็นออกโทนสีชมพูเห็นบ่อยู่ข้างล่างเนี่ยอันนี้บ่แม่นหล่นนะพี่น้องอยู่ในเครือมันลากดินนะบ่พี่น้องเนี่ยก็จะมีอยู่ อันนี้ส่วนนี้มันสุกนะครับนี่ก็เอาไว้นี่ก็มันหล่น มันสุกเห็นบ่พี่น้องหน่วยใหญ่ครับพี่แต่ละหน่วยพี่น้องพี่ เห็นบ่ ก็จะมีมดมีอันนั้นแน่พี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังมันเนาะ เห็นบ่เดี๋ยวผมก็จะ ลัดเลาะมาทางนี้นะพี่น้องพี่เห็นบ่ เห็นบ่บางหน่วยก็จังซี่แหละพี่น้องนี่สุกเนี่ยออกเป็นสีชมพูครับเนี่ยสุกเลยเป็นสีชมพู มันก็ล่นน่ะเดี๋ยวเอาไว้จังซี่กันพี่น้องเนี่ย หน่วยใหญ่ครับพี่น้องพี่ เห็นบ่แต่ละหน่วยใหญ่พี่นะ หอยอยู่นี่ก็แก่หมดแล้วพี่น้องใกล้จะสุกแล้วเห็นบ่ ให้พี่น้องเห็นซุ่มออกดอกก็ยังออกเต็มอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมไล่มาทางนี้ให้เบิ่งก่อนเห็นบ่ ซุ่มออกดอกก็ออกเต็มอยู่ ก็ได้กินเรื่อยๆครับเครือมันที่จริงหลายกว่านี้ครับมันหกก็เลยสางๆออกไปเนาะ มันก็เหลือหน่อยประมาณนึงก็เอาไว้พอไปกินนะพี่น้องเห็นบ่ มาก็ยังหลายยังดกอยู่พุ่นนะ ข้างในพุ่นหน่วยใหญ่ๆพุ่นพี่น้องก็หลายอยู่พุ่นพูน บ่รู้ว่าตาพี่น้องจะเห็นบ่พุ่น เห็นบ่ผมชี้ให้เบิ่งพี่น้องพุ่นอยู่ข้างในพุ่น เหลือเมาๆอยู่พุ่นแต่ละหน่วยพุ่นเห็นบ่พี่น้อง เต็มอยู่นี่ฝั่งนี้คือกันนะพี่น้องนี่บ่แม่นบ่มีเด้นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่สองหน่วยนี่นี่แต่หน่วยใหญ่ๆนี่เหลือเมาๆอยู่นี่พี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ นี่ แต่หน่วยเห็นบ่พี่น้องเต็มอยู่ นี่เหลือให้พี่น้องเบิ่งชัดๆหน่วยใหญ่ เครืออาจจะบ่หลายพี่น้องแต่ว่าโอ้หมากหลาย เก็บกินจน กะกินตามเจ้าของน่ะพี่น้องบอกตรงๆก็กินบ่หวาดบ่ไหวนี่แหละหลายหลายเกินคาดพี่น้องพี่ข้างในพี่เห็นบ่ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น่ะพุ่น เห็นบ่พุ่นหมากอยู่ทางพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องยังเต็มอยู่ ฟังมานี่ก็มีบักฮุงแซมขึ้นครับเนี่ยก็แล้วแต่มันใหญ่ก็ใหญ่เราบ่ได้ซีเรียสเนาะครับเนี่ย ประมาณนั้นนี่ ฟังพุ่นก็สิเป็นบักฮุงเห็นบ่พี่น้องบักฮุงที่4โลอะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวผมก็สิได้เอาอันนี้มาซอยมันดันขึ้นอีกเท่านึง กันซุ่มที่มันอยู่ใต้นี่มันก็จะออกเป็นเขาเอิ้นหยังอะเดี๋ยวพี่น้องผมทานมาทางนี้ก่อน เห็นบ่ มีแต่รุ่นซีโร่พี่น้องเอ้ยใหญ่คักใหญ่เนี่ยแต่ว่ามันสิเป็นเพียขาวๆนี่มันบ่ได้มีผลอหย่างนี้พี่น้องนี่ มันเป็นคือใยแมงมุมนี่ อันนี้เพราะว่ามันอยู่ในห่มเนาะครับมันอยู่ใกล้ห่มใกล้อีหยังนี่ เดี๋ยวเวลาเราเด็ดไปเราก็ทำความสะอาดนี่ข้างบนที่มันถือ น้ำฝนถืออีหยังนี่มันก็เกลี้ยงแต่ว่าส่วนอยู่ข้างล่างพี่น้องมันก็จะอันนั้นแน่หน่อยนึง เราก็ค่อยทำความสะอาดมันเอาเนาะสำหรับอันนี้ พี่น้อง มื้อนี้ก็นี่แหละพาพี่น้อง มาเบิ่งสองอย่างนำกันนี่แหละพี่น้องเห็นบ่ ระวังบักฮุงใหญ่ครับเสาวรสพี่น้องทางนั้นนะ กับปลูกไว้ได้อยู่ได้กินจังซี่แหละพี่น้อง เห็นบ่เสาวรสก็เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งฟังพี่เห็นบ่ พี่น้องอาจจะบ่ทันเห็นพี่น้องแต่ละ เห็นบ่ตาหน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะ เสาวรสพี่น้อง เต็มอยู่พุ่นน่ะ ฟังทางในนี่ก็ได้เห็นบ่พี่น้องพี่ ตาคนนี่เห็นตากล้องอาจจะบ่เห็นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพาพี่น้องเบิ่งประมาณนี้แหละเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับผลผลิตในสวนนะครับก็มีเป็นร้อยๆอย่างหมดแล้วครับพี่น้องก็ทยอยถ่ายแต่ละมุมให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง เพื่อจะเอาไปเป็นไอ้เขาเอิ้นหยังอะเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องได้เฮ็ดได้สร้างได้ปลูกไว้กินคือผมเนาะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง